สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พบกันวันพฤหัสที่ 18 มีนาคม 2021 นะครับวันนี้หนังสือบุตรศิลาที่นำมาก็ยังอยู่ในบทที่ 16 นะครับแต่ว่าอยู่ในข้อที่ 17 ถึง 23 สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็บอกว่า พระเจ้าทรงตอบแทนการกระทำของมนุษย์อย่างแน่นอนนะครับหมายความว่า ชีวิตของเราเนี่ยเมื่อเราทำอะไรเราประพฤติอย่างไรก็ตามพระเป็นเจ้าพระองค์จะตอบแทนหมายความว่าจะ ลงโทษหรือจะให้รางวัลหรืออะไรอย่างนี้นะครับมีบันทึกไว้ว่าดังนี้นะครับ บอกว่า อย่าพูดว่าฉันจะหลบซ่อนพ้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในสวรรค์ใครจะระลึกถึงฉัน จะไม่มีใครรู้จักฉันในหมู่ประชากรจำนวนมาก ฉันเป็นใครกันในโลกกว้างใหญ่ไพศาล ดูสิท้องฟ้าและสวรรค์เหนือท้องฟ้าเหวลึกและแผ่นดินล้วนสั่นสะเทือนเมื่อพระองค์เสด็จมา แม้ภูเขาและรากฐานแผ่นดินก็สั่นกลัวเมื่อพระองค์ทอดพระเนตร แต่ไม่มีใครคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ ใครเล่าสนใจวิถีทางของพระองค์ไม่มีมนุษย์ใดแลเห็นลมพายุ พระราชกิจส่วนใหญ่ของพระองค์ก็ซ่อนเร้น ใครจะประกาศพระราชกิจเที่ยงธรรม ของพระองค์ ใครเล่า จะรอคอย พันธสัญญาของพระองค์คงอยู่มานานแล้ว ผู้มีใจแคบคิดเช่นนี้ เขาเป็นคนโง่หลงผิด คิดเหมือนคนบ้านะครับนี่เป็น บทศิลาที่บันทึกไว้นะครับได้ พูดกล่าวถึงหัวข้อที่สำคัญอันหนึ่งก็คือบอกว่าเป็นพระเป็นเจ้าที่จะตอบแทนการกระทำของมนุษย์อย่างแน่นอนนะครับ ก็หมายความว่า ในความเชื่อของเราเนี่ยในความ สำนึกของเราเราก็รู้ว่าเมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์สร้างเรามาและพระองค์เป็นผู้ที่จะทำให้เราเจริญชีวิตอะไรต่างๆบนโลกนี้เนี่ยแล้วพระองค์ก็ให้อิสรภาพให้เสรีภาพกับเราแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติกระทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของเราได้ด้วยตัวของเราได้แต่สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าหากว่าเรากระทำสิ่งที่ถูกต้อง กระทำสิ่งที่ดี เราก็จะ ได้รับผลตอบแทนที่ดีเหมือนกับที่ จะบอกไว้ในบทศิลานี้บอกว่าพระเป็นเจ้าจะตอบแทนการกระทำของเราและเช่นกันตรงกันข้าม ถ้ามีการกระทำผิดถ้าเราทำไม่ถูกต้อง นะเราก็จะได้รับโทษเหมือนกันมนุษย์ก็จะรับโทษเหมือนกันคือพระเป็นเจ้าให้อิสรภาพเมื่อการให้อิสรภาพแล้ว ใครก็ตามที่ใช้อิสรภาพนั้นอย่างดีอย่างถูกต้องอย่างเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ก็จะ ได้รับรางวัลจะได้รับเกียรติมงคลหรือรับความรอดนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ ไม่กระทำไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ ควรจะทำสิ่งที่ถูกต้องก็จะต้องรับผิดเหมือนกันถ้าทำผิดก็ต้องรับผิดนะครับนี่คือ ความหมายของบุตรศิลาในวันนี้นะนั่นก็บอกว่าการตัดสินว่าจะได้รับ รางวัลหรือรับโทษจากผลการกระทำนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลการกระทำนั้นมันถูกต้องหรือว่ามันผิดพลาดคำว่าถูกต้องหรือผิดพลาดเนี่ย ในความเชื่อของเราเราก็บอกว่าถ้าหากว่าเรากระทำในสิ่งที่เป็นไป ตาม จิตรมตามคำสอนคำสั่งของพระเจ้าที่บอกให้เรารักพระเป็นเจ้ารักเพื่อนพี่น้องให้เจริญชีวิตด้วยความรักเป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมอะไรต่างๆซึ่งเราได้เรียนรู้มาเราได้มีประสบการณ์ต่างๆมามากมายพอสมควรแล้วเนี่ยนะถ้าเราประพฤติดีประพฤติชอบเราก็จะรับรางวัลนะครับเราก็จะได้ ผลตอบแทนที่ดีจากพระเป็นเจ้าในโลกนี้อันนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่บางทีทำให้เราคิดเหมือนกันเราก็เห็นหลายๆคนหลายครั้งทำความดีในโลกนี้มากมายแต่ผลที่สุดแล้วก็ยังต้อง ได้รับความทุกข์ยาก ได้รับความยากลำบากก็ดูเหมือนว่ามันไม่เห็นตรงกับสิ่งที่ พ่อบอกตะกี้เลยนะครับหรือพระเป็นเจ้าไม่ยุติธรรมหรือไงทำไมให้คนดีต้องทนทุกข์ยากลำบากอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจำเรื่องของมหาบุรุษยอบได้ไหมยอบสมัยโบราณเนี่ยที่ได้รับการทดลองต่างๆมากมายยอบเป็นคนดีเป็นมหาบุรุษที่มีความดีมีคุณธรรมต่างๆแต่ยอบนั้นก็ถูกทดลองจากพระเป็นเจ้าและก็ถูก ความทุกข์ยากเข้ามาในชีวิตทั้งร่างกายทั้งโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ต้องสูญเสียลูกหลานอะไรต่างๆครอบครัวก็หมดไปอะไรผลที่สุดแล้วยบก็ยังมั่นใจในพระเป็นเจ้ายังรักพระเป็นเจ้ายัง วางใจในพระเป็นเจ้าแล้วผลที่สุดแล้วยบก็ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับพี่น้องในชีวิตของเราไม่ใช่เราก็จะถูกได้รับการทดลองเช่นเดียวกันนะ ความยากลำบากต่างๆความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยก็บอกแล้วว่ามันเป็นผลมาจาก ความผิดพลาดจากบาปกำเนิดซึ่งเราถือว่ามันติดตัวเรามาใน ชีวิตในโลกนี้ตั้งแต่เราเกิดมาแล้วนะก็มีความทุกข์ยากลำบากเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่สมบูรณ์เราไม่ใช่มีความแต่ว่าชีวิตในโลกนี้ที่ดำเนินไปและเราก็ประพฤติปฏิบัติตนอย่างดีแล้วก็ อดทนกับความยากลำบากต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจนสามารถที่จะผ่าน พ้นจากอุปสรรคต่างๆปัญหาได้และนั่นเราจะได้รับความรอดได้รับรางวัล ได้รับผลจากการไถ่บาปของพระเยซูนั่นเองอย่าลืมนะครับว่า ด้วยความรักพระเยซูเจ้าลงมาเกิดในโลกนี้เนี่ยมา เพื่อไถ่บาปเพื่อกอบกู้มนุษย์ด้วยการรับทนความยากลำบากรับมหาทรมานรับการถูกทรมานถูกตรึงตายบนกางเขนนะอันนี้ก็คือ ความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีต่อเราและเป็นพระองค์เองที่ ให้เรานั้นได้รับรางวัลรับการกลับเป็นขึ้นมารับพระสิริรุ่งโรจน์พร้อมกับพงรับความรอดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ บทศิลาจึงบอกเราเป็นพระเป็นเจ้านะครับที่จะประทานบำเหน็จรางวัลเพียงแต่ว่าเราเจริญชีวิตด้วยความมั่นใจด้วยความวางใจด้วยความ ประพฤติปฏิบัติตนตามสิ่งที่พระเยซูสอนสิ่งที่พระเจ้าบอกและเราก็จะสามารถได้รับชัยชนะเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ติดเตือนใจเรานะครับยิ่งในเทศกาลมหาพรตในโอกาสที่เราใกล้วันปัสกาเนี่ยเราต้องพยายามที่จะทำชีวิตของเราให้เข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้นทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด